งานเข้าจะพากูไปไหนเนี่ยทาง รถเบรกไม่อยู่แล้วครับ เอาละได้เวลาเหินยา นี่ครับรถคันใหม่ของผมเลยนะฮะบูกติมิสเตอร์ <laughs> เอาเสียงมิสเตอร์โอ้ยเหี้ยสำเนียงยากไงโอเคทุกคนวันนี้ครับจะมาเล่นนะครับในเกม BeamNG.drive ในด่านหิมะนะครับเราต้องบอกเลยว่าหิมะเพราะว่าเป็นด่านที่ผมเพิ่งโหลดมาใหม่จะเล่นทุกคนได้ดูนานแล้วแต่ลืมทุกทีนะครับรอพร้อมกับรถปกติสีทองอันนี้ครับเปิดประทุนนะครับผมโอ้โห อย่างสวยเลยฮะข้างในสีเหลืองอ่อยฮะเหลืองเหมือนขี้เลยนะครับผมเอาละทุกคนพร้อมแล้วเราจะซิ่ง ในด่านหิมะจริงแล้วมีหลายด่านนะครับในหิมะเนี่ยมีหลายมีหลายมีหลายอ่า stage อยู่นะ เดี๋ยวผมเริ่มจาก stage แรกก่อนแล้วกันนะ ดูฮะทุกคนซิ่งนี้ดูก่อนนะอันนี้เป็นหิมะล้วนไม่มีพื้นแบบปกตินะเป็นพื้นหิมะพื้นมันแข็ง โอ้ไปฮะโอ้โหครึ่งเหลืองเลยเฮ้ยโอ้โห ดูซิ่งมากโอ้ย โอ้สี่ร้อยกว่าครับ โอ้โหก็มีตีขอบไปด้วยความเร็วตัดเหรอ สี่ร้อยห้าสิบเก้าตัดแล้วฮะ โอ้เริ่มคุมไม่อยู่แล้วฮะ เริ่มคุมไม่อยู่แล้วฮะ เริ่มคุมไม่อยู่แล้วฮะล้อล้อเรือเริ่มแตกฮะ ผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วทุกคนโอ้โห ความอดทนไม่มีล้อแตกได้เลยนะครับผมโอ้ย เรียบร้อยครับปกติโอ้โห เสยสะดูข้างในดูโลกเลยเครื่องยนต์กระเด็นไปไหนแล้ววะน่ะ โอ้โห นี่ยังมียาวทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วจะเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้เลยเดี๋ยวเล่นเป็นพ่อๆกับคนดูแหละฮะวันนี้เชฟโรเลตคอเวตคอเวเต้เหรอโอ้โหนี่เพิ่งโหลดมาใหม่เลยทุกคนอันนี้ twin turbo drag ว้าวนี่ก็สวย โอ้โห อ่ะขอลอง twin turbo drag ก่อน drag ทางตรงเนาะมันต้องแบบจี๊ดแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยฮะเหมือนเยี่ยวเลยปี๊ดนะเอาละฮะโอ้โห เครื่องยนต์ วี สิบสอง วะเนี่ย เสียง แล้วรอบๆนี่คือเป็นคาร์บอนหมดเลยเหรอ ขอดูลายนิดนึงฮะ โอ้โหเสียงเครื่องยนต์ มา เพิ่งเห็นนะเลยโหลดมาเล่นดูฮะ วันนี้ไม่เคยได้ลองตรงจริงๆนะ ยังมีอีกหลายคันมากนะ ไปกันเลยพ่อหนุ่ม ไปฮะซิ่งๆเงี้ย จี๊ดจี๊ดเครื่องยนต์จี๊ดอยู่ฮะ ยากอยู่นะ โอ้โหถ้าชนไอ้สีเหลืองนี่คือยางแตกทันทีทันใดใช่ไหม โอเคถึงแม้จะเป็นแค่แบบเสาพลาสติกโง่ๆฮะแต่มันทำยางแตกได้ฮะ ตอนนี้ยางแตกเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห เละ ไอ้คือเฮลเลยอ่ะ โอ้สวยนะเนี่ย เป็นเช่นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นในชีวิตจริงมาก่อนเลย มันมีจริงในชีวิตจริงป่ะเนี่ย สวยมาก นี่เครื่องยังหนืดๆอยู่นะฮะ ไม่เหมือนไอ้ตัวเทอร์โบเมื่อกี้ทุกคน เอายางยางขวาไปแล้ว โอเคขอตั้งหลักตรงนี้ดีกว่า ไป ทางมันไม่ค่อยเยอะทุกคน อาจจะต้องมีการกระโดดบ้างเล็กน้อยฮะ ปัดเลยฮะ โอ้ยางแตกหมดสี่เส้นแล้วนะทุกคนตอนนี้ เลี้ยวขวาได้ด้วยว่ะ เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาเอา รอบหนูไม่ค่อยจะเถียงกับพื้นเท่าไหร่ฮะแต่มันพอถูๆจะถ่ายไปได้ทุกคน ไปเลยพ่อหนุ่มนักซิ่ง ไปฮะไปได้เรื่อยๆฮะตอนนี้คือแบบโครงเคิงอะไรเสียหมดแล้วฮะ ไปได้เพราะถนนลื่นใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากเลี้ยวเยอะครับเน้นตรงดีกว่า โอ้ไม่รู้สุดทางจะเป็นยังไงฮะ ไปเลยฮะตรงอย่างเดียว ไปเลยเหลือร้อยกว่าแล้ว เหมือนตอนนี้ไม่ใช้ยางวิ่งนะเหมือนใช้แม็กอย่างเดียววิ่งฮะ เพราะยางน่าจะไปหมดแล้วฮะตอนนี้สเกิร์ตก็ขูดหมดแล้วฮะ ไปไม่ถึงที่หมายครับเราก็เลยไม่รู้ว่าปลายทางมันคืออะไรฮะ พอเห็นแล้วสงสารนะ โอ้ยไหลอยู่เนี่ย นี่คือเชฟโรเลตเหมือนกันฮะโคโป้นะฮะมันชื่อว่าโคโป้เดี๋ยวไปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเพื่อทุกคนจะได้อ่านออกเสียงถูกนะครับเชฟโรเลตโคโป้คาเมโลนะฮะคามาโลนะครับโอ้โห อ่ะผมลองเล่นนะอันนี้เป็นแบบตัวแต่งนะฮะมีแดกอันนี้เหมือนจะเป็นถุงลมทุกคนช่วยเบรกใช่ไหมแต่จริงแล้วมันมีไว้เฉยอะไม่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะ ไปฮะทุกคน หาทุกคนไปซิ่งหน่อยฮะ ทางนี้แหละ ไปกันเลยฮะ ถนนกระตุกกระตักไม่ค่อยเหมาะกับรถซิ่งทางตรงเท่าไหร่ฮะ ไปครับความเร็วสามร้อยครับ ไปแล้วครับ เร็วสี่ร้อยกว่าครับ ยังไม่มีปัญหาตอนนี้มีปัญหาแค่สเกิร์ตอย่างเดียวฮะ ไปครับออกซ้ายมาครับเมื่อกี้ออกขวาไปแล้วไปครับ โอ้โหโทรศัพท์เข้าตอนนี้อีก โอ้โห โอ้โห ต่อฮะ เฮ้ยมันเป็นเนินเหรอ เป็นเนินเลี้ยวขวาเลยเนี่ย เครื่องยนต์เหลือแล้วนะ เหลือไปว่าร้อนนะฮะร้อนคือฮีทนะฮะ มันจะไปไหนเนี่ย ยางแตกแล้วโอ้โหโอ้โห ทางค่อนข้างมั่วนะฮะอันนี้มีหลายอันมาก โอ้โหซิ่งขั้นสุด นี่ฮะมาลองฝั่งนี้กันบ้างฮะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับทุกคนรถ เอส ยู วี ทรงใช้งาน เงียบกิ๊บนึกรถไฟฟ้าฮะจริงแล้วไม่ใช่ไฟฟ้าแล้วคันนี้แต่เครื่องยนต์ทำเงียบมากว่ะ โอ้โหเงียบซะจนน่ากลัว ไปฮะ เงียบแสดงว่าไม่ไม่มีเครื่องยนต์เหลืออยู่แล้วฮะ เอ็กซ์ วัน ครับผมกับทางไหลลง โอ้โหเป็นไง มันต้อง เอส ยู วี ทางแบบนี้ใช่ไหมจะมาซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์ทรงสปอร์ตมาขับสเกิร์ตแตกหมดนะ โอ้โหนี่นิ่งๆฮะสบายสบาย รถจ่ายตลาดของแม่บ้านมีตังค์นะฮะ <laughs> ไปฮะ โอ้โห สวยๆครับ นิ่งๆเงียบกิ๊บ เอ็กซ์ วัน ไปฮะลายไปหนึ่งทีฮะโอ้โห ไป ซิ่งไปเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย เข้าโค้งขวาสวยๆอ่ะทุกคน เข้าแบบลื่นๆฮะไม่ได้แรงมากนะแต่มันสวยอ่ะมันเข้าแบบนิ่งกริบเลยฮะ โอ้ความเร็วร้อยหกสิบผมว่ากำลังดีเลยเนี่ยไหนซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เฮ้ยมีพื้นที่ให้เลี้ยวนะครับ ความเร็วแบบปานกลางกำลังดีมันเลี้ยวสบายฮะ โอ้โห ไปครับ เฮ้ยมันสิ้นสุดตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหขับสบายสบายชิวๆเหมือนมาขับรถตากอากาศทุกคน โอ้โห นี่ยังไม่ถึง stage ที่โหดมากนะนี่กำลังดีเฮ้ยเครื่องแดงแล้วว่ะ เริ่ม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 กระโดดแล้ว แต่ยังคุมได้อยู่อะ ยังคุมได้อยู่เฮ้ยเหมือนไอ้ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งผ่านมาเลยอะ มันทางเดียวกันใช่ไหมเออ เดี๋ยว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 เออ เอ็กซ์ วัน เย้ ไปแล้ว บี เอ็ม เออ โอ้โหล่อต้นไม้เขาให้ฮะมาเงียบๆต้องนาน จะส่ง เอส ยู วี เอาอยู่นะครับผมว่าโอ้โหนี่ Lamborghini Urus เลยฮะชุดแต่ง body เป็นของ Mansory นะครับผม โอ้โห มารอดูกันครับ โคตรสวย Urus เนี่ย ไปครับผม ถ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู วิ่งเงียบๆฮะต้อง Urus ครับเสียงจะดังสนั่น ไปกันเลยฮะ เจอ Urus เข้าไปฮะวันนี้ โอ้ย Urus ช่วงล่างดูนิ่มกว่าฮะดูแบบดีกว่าเยอะเลยฮะ เริ่มไม่ดีแล้วฮะ <laughs> โอ้ควันตั้งแต่นี่เลยฮะโอ้หัวมันไปจี้พื้นทุกคน พลิกตีลังกาเลยโอ้แม่เจ้า ไหลยาวไปเลยฮะทุกคนผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่ามันมีป้ายไว้นะฮะน่าจะสำหรับรถฟอร์ดพวกรถแบบกระบะอะไรหรือเปล่าพอดีผมมีแฟฟอร์ดรถร้อยห้าสิบพอดี เอฟ ร้อยห้าสิบนะฮะก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับด่านนี้นะฮะอ่ะลองดูฮะ ลองดูนะผมว่ามันน่าจะใช่หรือเปล่า ผมว่าถ้ากระบะไปนี่ยังไงก็ รอดแน่นอนฮะ เอฟ ร้อยห้าสิบ ไม่ค่อยมีในไทยนะฮะหน้าตาคล้ายๆ Ford Raptor อยู่ฮะ ไป โอ้โหสวยงามมากดุดันไม่เกรงใจใคร ไปครับโอ้โหสบายฮะ เนินแค่นี้จิ๊บจิ๊บดู นี่ต้องเป็นเมื่อกี้อย่างอูรุตกระเด็นไปแล้ว นี่เป็นไง ฟอร์ดลงแบบนิ่มๆฮะ เหมือนข้างล่างไม่มีอะไรฮะ โอ้โหนี่ไง drift ได้ด้วยเป็นไง drift แบบทรงลูดอะทรงลูดอะ โอ้โห โอ้โห ขนาดตะแคงยังไปได้อะ เออเอาออกมาสิเอา เอ้ยยางหลังซ้ายรั่วเหรอแต่ยังไปได้นะ มันเหมือนแค่เริ่มแบบรั่วๆฮะเตือนเตือนลมยางอะไรอย่างงี้เฉย เฮ้ยมันขับคล่องมากเลยทุกคนอันนี้พูดตามตรง ด่านนี้กระบะฟอร์ดขับคล่องมากอะ คล่องกว่ารถที่เป็นล้านๆอีกโอ้โห ว้ายอันนี้ไม่คล่องแล้ว กำลังชื่นชมเลยฮะโอ้ย มาขอแก้ตัวใหม่ทุกคน ต่อเลยแล้วกันนะ ผมว่าถ้าไปคันนี้ไปได้ยาวนะแล้วขับจังหวะได้แบบว่าความเร็วกำลังพอดีฮะเมื่อกี้ผมรู้ว่าผมขับแรงไปสามร้อยกว่าฟอร์ดบ้าวิ่งสามร้อยฮะ เจอโค้งทีก็ไปหมดเพราะมันสูงนะฮะมันไม่ได้รถมันไม่ได้เตี้ยนะเวลาเจอโค้งๆด้วยความเร็วมันก็พลิกเป็นธรรมดานะครับผม แต่ถ้าเอาจริงแล้วอ่ะขับเนี่ยความเร็วร้อยกว่าเนี่ยคือกำลังดีนี่ผมรอเหยียบไปสามร้อยหกสิบฮะมันคงพอดีผมหรอก ไปฮะ ไปเส้นไหนดีผมเลือกไม่ถูกทุกคน เส้นกลางแล้วกัน โอเค เส้นกลางออกเฉียงขวาครับ สี่ร้อยแล้วความเร็ว ขับไม่ดูเกมไมล์เลยผม โอ้โหความเร็วน่ากลัวนะ ผมประคองด้วยความเร็วสี่ร้อยมันไม่ได้ประคองง่ายๆทุกคนมันไม่ใช่ทางตรงด้วยประเด็นนะ เออมันก็หนุบหนับหนุบหนับไปหมดนะ ไปฮะ โอ้โห โอ้โหซิ่งแรงแซงไม่เกรงใจใครฮะ ไปครับ โอ้โห รถแม่งกระโดดเป็นจิงโจ้ทุกคน ผ่ากลางไปเลยฮะ โอ้โหอย่าเหยียบสีเหลืองอย่างนะไอ้แท่งเหลืองเนี่ยเห็นเล็กๆเงี้ยดูไม่มีอะไรฮะยางแตกนะฮะเห็นไหมฮะเหยียบปุ๊บยางรั่วปั๊บเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ มีผลทำให้ยางเสียนะฮะแต่ยังขับได้เพราะฟอร์ดยางมันหนาแต่ต้องขับไปสักพักหนึ่งยางจะหลุดเองฮะ ตอนนี้ยังขับได้อยู่ก็ขับไปก่อนนะทุกคน ไปเว้ย เวลายางเป็นเงี้ยทำให้เลี้ยวลำบากฮะ โอ้โล่งแล้วฮะ น่าจะหักขวาไม่อยู่แล้วเพราะรถมันไหลไกลแล้วฮะล้อมันไม่ได้ทุกคน ต้องโยนเริ่มไปแล้ว นี่เราจะเห็นปลายทางมันคืออะไรเนี่ยผมอยากรู้จริงแล้วว่าเส้นทางสุดท้ายมันคืออะไรเนี่ยที่ผมอยากรู้เนี่ย เฮ้ยนี่เรามาถึงปลายทางกันแล้วเลย โอ้โห ทุกคนนี่คือเส้นชัยครับผม เรียบร้อยครับ finish เยี่ยโอ้โห รถฟอร์ดเป็นรถคันเดียวแล้วที่จะมาถึงได้ฮะ โอ้ยก็น้ำแข็งรัวๆเลยใช่ไหมตรงนี้ โอ้ไม่มีอะไรแล้วฮะนอกจากน้ำแข็งตรงนี้ เอียกลื่นนะโอ้โหยางไปเลยเวลาเบรกทีไหมฮะ เพราะยางมันแตกไหมฮะ โอ้ลื่นนะลื่นลื่นลื่น โอ้ แต่สมรรถนะฟอร์ดนี่เขาดีมากนะ ไอ้เรื่องลุยน้ำแข็งนี่ผมต้องยกให้เลย โอ้ ขับดีมากครับ โอ้ดิฟทิ้งดิฟกว้างได้เลยฮะ ขับบนน้ำแข็งมันจะเลื่อยๆกันทุกคน <laughs> ดูไม่ค่อยเป็นทรงแล้ว เออแต่ขับได้ฮะ ดิฟโชว์ไปเลยฮะ โอ้ เนี่ย ดิฟโชว์เด็กๆไปเลย สุดยอดรถครับ ไม่ธรรมดาต้อง ford เท่านั้นครับผมผมคิดว่า อี พี นี้น่าจะเหมาะกับการเล่นรถกระบะมากกว่านะฮะเป็นรถกระบะในด่านหิมะเลยแล้วกันมาดูกันนะ อี พี นี้สองคันนี้ใครจะตึงกว่ากันนะฮะในด่านหิมะนะฮะและเป็นวิหิมะแบบวิบากด้วยแข่งกันนะ อีซูซุนะครับผมกระบะคอกแต่งซิ่งกับ ford ครับผม มาใครจะขับได้ดีกว่านะ แต่ออกตัวเขากิ้งขาดนะครับ ford สู้ไม่ได้ในด่านนี้ ไปกันนะ โอ้โหเลี้ยวที่มันดิฟนะเพราะมันลื่น <laughs> กระบะคอกก็ปัดเหมือนกันทุกคน นั่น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 ชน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 ไปเยี่ยงเอาไว้ฮะโอ้โห เห็นไหมฮะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห ออกตัวพากันเสียเพราะมันลื่นนะ ไปฮะ เหยียบตะบี้ตะบันเหยียบไม่ได้นะต้องรู้จังหวะในการแบบเบาคันเร่งด้วยอะไรด้วยฮะ เพราะนี่เราแข่งแบบหิมะวิบาก <laughs> หิมะวิบากเลยนะ ไปฮะ โอ้โหเดี๋ยวได้เผลอลื่นเชียว ไปกันนะ โอ้โหกระบะคอกนำว่ะ โอ้ยลื่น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 โอ้โหกระบะข้อเข้าโค้งนี้ได้ฮะ เอาเรื่องนะฮะ ต้องเบรกบ้างฮะไม่งั้นไหลยาวฮะโอ้โห drift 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 อารมณ์ feeling แบบ drift อะ <laughs> ผมไม่อยาก drift ไม่อยากเบรกก็ต้องเบรกนะไม่งั้นเลยนะหลุดเลยนะน่ะโอ้ ผมต้องชะลอฮะ ไม่งั้นหลุดนะ โอ้โห เฮ้ยมันจะปัดมาหาผมเว้ยอย่าอย่าชนอย่าชนกันเฮ้ยลื่นลื่นอ่ะ ลื่นมากโอ้โห โคตรลื่นโอ้ย ลื่นจริงลื่นจัง โอ้โหกระบะข้อไปละได้เวลาแซงละโอ้โห ไปฮะให้มันหมุนไป โอ้โหรถตัวจริงเขาจะไปกันแล้วฮะ มองซ้ายแล้ว นี่ ไปฮะ ไปฮะ โอ้โห มาเร็วสองร้อยกลับมาแล้วฮะ โอ้โหอะไรไม่ได้แข่งธรรมดานะแข่งแบบเนินแบบว่ามีทางโค้งทางโค้งนะฮะไม่ได้ตรงอย่างเดียวด้วยประเด็น โอ้โห ไปกันเลยไอ้หนุ่ม โอ้ล่างทางนี้ ตรงยาวๆเลยจ้า โอ้โห ข้างหน้าคือเส้นชัยใช่ไหม เรียบร้อยครับฟอร์ดชนะ วู้ฮู้เอ้า โอ้โหเหยียบอะไรก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยต่อมีต่อว่ะเฮ้ย มันไม่หยุดนะคน มันมีอีกฮะ โอ้โห ฟอร์ดนึกว่าจะพอแล้วมันไม่พอมันมีอีก งานเข้าจะพากูไปไหนเนี่ยทาง รถเบรกไม่อยู่แล้วครับ เอาละได้เวลาเหินยา ข้างหน้าเป็นเหวนี่หว่า โอ้ย โอ้โห ตกเหวไหม โอ้โห น่าจะตกฮะโอ้โหเป็นหินเลยฮะ ไหลลงเขาไปฮะ โอ้โหสภาพฟอร์ด ไปแล้วฮะ โอ้โห กระบะคอกฮะหลุด <laughs> จมล้อหมุนเชีย อ่ะทุกคนรอบนี้ฮะเป็นแข่งกระบะแบบว่าลงแบบทางตรงดิ่งๆเลยนะผมจะขับเป็นกระบะคอกดูครับ อี พี นี้ อาร์มสองหนึ่งไปฮะ อี พี นี้ต้องชื่อว่าตานี้ฮะแหม่ ไปฮะกระบะคอกเลยนะให้ฟอร์ดให้ เอ ไอ ขับเดี๋ยวผมขับ คอกเองฮะ มาตัวตึงหนึ่งตลาดไทยต้องไว้ใจฝีมือผมฮะ อืม เอาจริงทางตรงฟอร์ดโคตรได้เปรียบเลย นี่ผมเหยียบมิดเลยนะ สองร้อยกว่าแล้วฮะ โอ้โหกระโดดเลยเว้ย วันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขนผักมาฮะวันนี้มาตัวเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห ไปแล้ว โอ้ฟอร์ดแม่งนำกับทิ้งข่าวผมจำได้ฟอร์ดวิ่งได้สี่ร้อยกว่าฮะ กระบะคอกตัดรอบสามร้อยเก้าสิบฮะยังไปได้อยู่ยังไม่ตัดเอ้าตัดตัดเลย ไม่ใช่รอบนะเครื่องตัดไปเลย <laughs> พังอะ สี่ร้อยยี่สิบอะอันนี้คือวิ่งด้วยความเร็วของกระแรงส่งแล้วนะเครื่องพังไปแล้ว แต่ฟอร์ดยังสี่ร้อยยี่สิบวิ่งได้ตรงเปี้ยเลยฮะ ส่วนกระบะคอกฮะตอนนี้ไม่ต้องเร่งเครื่องแล้วฮะ แรงส่งหมดแล้วฮะโอ้โหฟอร์ดชนะนะครับผมทางตรงอย่างนี้ โอ้โห ไปแล้วฮะโว้ย โอ้โหฟอร์ดเอาหลังลง นี่เอาหน้าลงเป็นไงเล่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหเร็วมากฮะ แตกครับผม โอ้แต่กระบะคอกใกล้เส้นชัยมากกว่านะครับผม โอ้โหยับ ดูฟอร์ดหงายเก่งไปเลยฮะ โอ้ยโคตรสะใจจะบอกให้